เออ
อย่างนั้นล่ะผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตของคุณคุณก็ต้องรักเข้าใจไหมครับ
ตอนผมซื้อรองเท้าผมก็นึกถึงแม่ ตอนผมซื้อข้าวแกงผมก็นึกถึงแกว่าแกกินข้าวหรือยังว่าแกหิวหรือเปล่า
โอ้ ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นล่ะ
เออแต่ก็ไม่เคยซื้อกลับบ้านไปก็แค่นึกก็แค่คิดก็แค่นั้น
ชีวิตมันแย่ถ้ามันแย่ก็มันแย่
แม่ไม่เคยคิดว่าผมจะทำเพื่อแม่หรือเปล่าเพราะผมไม่เคยทำสักปีเลยแต่ปีนี้มันเป็นปีที่ดีที่สุดโย ผมจะกลับบ้านไปพร้อมกับของติดไม้
คุณมันเลวคุณมันตัวโชคร้ายคุณมันตัว
จะกลับไปใช่ไหม
เป็น
เอ้ยกลับไปตอนจบซีซั่นไงโย
ตัวเป็น ก็ยังไม่นะครับนึกว่าเลยว่ามันสำคัญเท่าไรในชีวิตเอโอ้โอ้
โอ้ เย่ ที่อยากจะบอกแม่นะครับ ผมรักแม่ผมรักแม่รักที่สุด บอกเป็นคำพูดมันคงจะฟังดูเอียนเอียนเลี่ยนเลี่ยนเตี้ยนเตี้ยนเปี้ยนเกี้ยนเกี้ยนแบบคนไทยสมัยเก่าผมบอกแบบเด็กแรปรุ่นใหม่ว่า
ภาษาอินเดีย โอ้ย
I
โอ้
love
ก็ปริงปริงปุปรังปริงปริงปลง
you mommy I
ปริงปรังปริงปริงปรึงปริงปรังปริ
love you mommy
งปริง
I love you
แล้วมา
ปริงปรัง
mommy. My mom, she's beautiful, she's wonderful, she's always do the thing for me uh, every day. She take the, a lot of money
ไป เรียนภาษาอังกฤษ
to pay
ก่อนไหม
Uncle Yeo. Yeah.
ไปเรียนภาษาอังกฤษก่อน
ไอโยบอกแล้วว่าผมไม่ได้พูดแบบคนไทย
อะไร
แนะนำว่ากลับบ้านไปเรียนภาษาอังกฤษใหม่นะ
ผมพูดแบบเด็กแรปรุ่นใหม่ ผมพูดแบบแรปคนไทยใจใหญ่ไม่เคยคิดว่าจะทำอะไรแบบนี้มาก่อนแต่ก็ทำใน
โอ้
เอ เอฟ ใน Academy ในกลุ่มนี้นะโยโย
ฉลาดดีนะเนี่ย
อันนี้ก็สวยว่ะ
โย
ฮ่าฮ่า
โย
ฮ่าฮ่า
อะไร อยู่ดีๆก็เอาหัวมาโขก
ฮ่า เฮ้
ผมมีเพื่อนหนึ่งคนเขาชื่อว่าไบร์ทเขาเล่นกีตาร์ไม่เก่งแต่เขาเล่นเป็น
เฮ้เฮ้ อืมอ๋อ แอแต่เอา
วีห้า
พี่ซันนี่ทำไมเป็นคนแบบนี้
พี่ก็แบบนี้แหละพูดอะไรตรงๆไม่เคยคดไม่เคยโกงไม่เคยโกหกโย่
ทำไมต้องมาว่าใบแบบ
พูดถึงเอิร์ธสิ
พูดเล่น
What's up man? What's up man?
ทำทั้งหมดนั่นแหละ
พูดถึงพูดถึงวรวีไหมพูดถึงเอิร์ธ
พูดผมมันไม่
เอิร์ธ สำหรับเอิร์ธเขาเป็นน้องชายสุดแสนวิเศษ เวลาอยู่ด้วยกันเขาไม่เคยพูดชมสักครั้งเลยมีแต่ด่าด่าเป็นภาษานู้นภาษานี้ภาษาไทย
ดีมาก ดา ดา
เช่น shut up
บ้าง บางครั้งก็เป็นคำหยาบบางครั้งก็เป็นคำดีแต่ทุกๆครั้งที่พูดแต่ละที
ผมไม่เคยด่าคุณเลยผมไม่เคยด่าคุณ
ล้วนแต่เอาแต่ตัวเองดีให้คนอื่นเขาแย่
ก็มันเห็นว่าดีกันอยู่นี่
เขาเรียกว่า เอาดีใส่คนอื่นเอาดีใส่ตัวเอง
จะพูดไม่ดีได้ยังไง
แก๊ส
โอ้
สำหรับแคทเขาเป็นน้องสาวน่ารักเหมือนแมวเดินไปเดินมาบางครั้งก็ทำผม เหมือน ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะ เดี๋ยวก็ร้องไห้ ไม่กล้าพูดไม่กล้าเล่นไม่กล้าหยอกเย็น
หยอกเย็น
เย็น แล้วมีใครอีกที่ยังไม่ได้อ้อมีน้องโซ่อยู่หนึ่งคน
ไอโซไอโซ
เขาเป็นคนพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไอโซ ไอโซ
ถ้าอยากจะรู้เรื่องต้องกลับไปนอนแล้วกลับไปฝันกลับไปคิดกลับไปคิดไอ้กลับไปทำ
ไอโซ ไอโซ ไอโซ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  ไอโซ
สมาธิที่
มันเริ่มจะมา
ไอโซ
ปรมาจารย์
ไอโซ
ถึงจะพูดกับเขาเข้าใจ
ไอโซ โซ
ส่วนอีกคนหนึ่งเขาชื่อเนส คนนี้เขานำเสนอหน่อยเพราะเขาดูแลสุขภาพผมมาตลอดเวลาแต่เวลาคำนั้นผมแทบจะบ้าโอ้หน้าตานั้นเหลือเกิน
ปฏิดับปั๊บปฏิดับปั๊บปฏิดับปั๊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 บปฏิดับปั๊บปฏิดับปั๊
อีกคนเขาชื่อเคเขาเป็นคนปากทะเลน ชอบพูดอันนู้น เน้นอันนั้นอันนี้เหน็บแนมคนอื่นเขา
ข้าวไม่สุกอ่ะ
ไปรับปั๊บไปรับปั๊บไปรับปั๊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 บ
ไปทั่ว จนโดนป้าแจ๋วว่า ว่า
เป็นคนตด
ปากสักที แค่นี้แหละ
เหม็น
เลยจ้ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรอ้อมีอีกคน
พี่เคเป็นคนตดเหม็น
เอามามาปั๊บปั๊บ
เขาชื่อน้องไอซ์เขาแก้มยุ้ยเขาแก้มใหญ่เขาแก้มโตพองเหมือนลูกโป่งโอ้โหโย
ตาแนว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 แนวแนว
เย่เย่เย่ เหมือนปลาทอง
เหม็น
จับสนุกเลยเวลาเล่นแต่ละทีเขาบอกไม่อยากให้เล่น แต่มองไปทีไรแล้วมันก็เหมือนจะต้องดึงต้องหยิกต้องเขย่าขยอต้องให้มัน
เออเสียงอ่ะ เสียงอ่ะใช้แบบ
ขยอขยอ
ดุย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 
ต้องไปเที่ยวที่หัวหิน
อะไรอะไบ
ผมรู้สึกว่าคุณต้อง save เสียงใช่ไหมครับเนี่ยทำไมคุณยังร้องเพลงนี้เพราะคุณไม่รู้จักใช้เสียงให้ดี
ถูกต้องครับ
คุณนี่มันคนมะ
ผมเก๋า
คุณด้วยหรือเปล่าคุณด้วยหรือเปล่า
คุณนี่มันคนหน้าตาไม่ดีแถมยังขี้
ผมเข้าใจดีเรื่องนั้นแต่คนสมัยนี้ถ้าคิดแต่หน้าตาดีอย่างเดียวก็คงจะเป็นเหมือนคุณที่พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องบางครั้งพูดไปร้องเพลงก็ทำท่าเก่งๆกลางๆอย่างนี้ไปขายข้าวแกงดีกว่า
โอ้โห ถ้าใครคอแกงนั้นหน้าตาอย่างนี้ก็คงจะไม่ดีมั้ง
ถ้าลุมได้เยอะขนาด
งั้นกลับไปขายขนมส้มตำอะไรก็ได้
งั้นคุณก็คงต้อง
ถ้าลุมได้เยอะขนาดนี้คงไม่มีคนเข้า
คุณก็คงต้องไปขายส่วนล่าง
รุมดีเธอเดินไปเดินมาเหมือนมีคนมาตกรุมรักอ่ามีรุมมากมายคนตกนู่นตกนี่ตกนั่นแล้วคนเขาก็รักเราแต่ยังไงเข้าไหมเนี่ยไม่รู้
แต่ขนาดอย่างนี้มีลุมเยอะขนาดนี้รักไม่ลง
จะได้เขาว่ามากกว่าที่คุณจะโดนจะดันแล้วนั้น
เดี๋ยวจะโดมตื้อ อะไรเนี่ย
แหม่รักไม่ลงได้ไงล่ะ
อันนอ
อ่า
อันนอ
จุ๊จุ๊ อันนี้อะไรอันนี้เป็น
มันชีวิตพังอ่ะ
อันนี้จะแต่งต่อไหมเนี่ย
พัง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 
หรือว่าจะหยุดก่อน
เบื่อคนเฮ้ย
เอา
เบื่อคน
เอาน้ำน้ำอยู่ไหน
พี่ซัน พูดน้อยลงได้แล้ว
ครับขอโทษครับ
เมื่อกี้เราใช้เสียงอะไรนะ
เอาเชื่อมเลยครับ กด
เบย
กดเลย
เบย
บาย
เบยอะไร
อะไรต้องบาย
มาแคท
ถ้าติดถูกต้องบาย
ไม่
แกเบยดิ
ฝากให้
บาย
ขอขังขัง
ไม่ใช่ original อ่ะ